ค่ะวันนี้สวอุปกิตก็เข้าพบกับคณะทำงานสอบสวนคดีฟอกเงินค่ะโดยยื่นยืนยันการยื่นตรวจสอบสิบ เอ่อ หนึ่งร้อยสิบสอง บริษัทรับเงินโอนนะคะไม่ใช่วิธีการที่จะมายื้อเรื่องของตัวเองนะคะพร้อมทั้งเช็คบิลคนกลั่นแกล้งไม่ใช่เป็นเรื่องนั้นแน่นอนค่ะ
ครับ ครับ วันนี้ครับคุณอุปกิต ปาตริยางกูลครับ สมาชิกวุฒิสภาหรือสวนะฮะ พร้อมด้วยพันตำรวจโทธนัทแสงอรุณครับ ทนายความและที่ปรึกษาทางกฎหมายฮะ เดินทางมาเข้าพบคณะทำงานสอบสวน และพนักงานอัยการครับ ที่สำนักงานการสอบสวน สำนักงานอัยการสูงสุดครับ ภายหลังจากที่ก่อนหน้านี้ฮะ ได้รับมอบหมายให้ทนายความยื่นหนังสือแจ้งขอเลื่อนในวันที่ สิบแปด เมษายนที่ผ่านมาครับ
ค่ะ
โดยนายอุปกิตกล่าวนะครับว่าวันนี้มารายงานตัวกับพนักงานสอบสวนทั้งฝ่ายตำรวจและพนักงานอัยการ เนื่องจากจริงๆแล้วเนี่ยกำหนดการเดิมคือวันที่ สิบแปด เมษายนครับ แต่ติดภารกิจเลยเลื่อนมาเป็นวันนี้แทนฮะ นอกจากนี้ฮะยังได้นำข้อมูลให้การเพิ่มเติม จากเดิมครับเคยยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมกับอัยการสูงสุด ซึ่งเป็นรายชื่อบริษัทกว่า แปดสิบ แห่งครับ แต่ตอนนี้ฮะพบว่ามีอีก ยี่สิบหก บริษัทรวมเป็น หนึ่งร้อยสิบสอง บริษัท และต้องขอขอบคุณที่ให้ความเป็นธรรมครับซึ่งบริษัทเหล่านี้ฮะได้ทำธุรกิจอยู่ในประเทศเมียนมาเช่นเดียวกับบริษัทอัลลัวกรุ๊ปฮะซึ่งเป็นการโอนเงินผ่าน เอ็ม ซี และไม่ทราบได้ว่า เอ็ม ซี ใช้บัญชีใดโอนไปครับ ซึ่งต่างจากบริษัทอัลลัวกรุ๊ปฮะเพราะบริษัทอัลลัวเนี่ย เอ็ม ซี จะโดนจะโอนไปที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคตามใบเสร็จซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจครับ แต่บริษัท หนึ่งร้อยสิบสอง แห่งนี้นะครับโอนเงินจากบัญชียาเสพติดตรงเข้าบริษัทครับ ตรงนี้ฮะเราคิดว่าเพื่อความเสมอภาคเพื่อความเป็นธรรมเพื่อให้กฎหมายไม่เลือกปฏิบัติครับจะต้องไม่ใช่นะครับการดำเนินคดีแค่บริษัทอลัวบริษัทเดียวครับถ้าให้เป็นธรรมจริงต้องไปสอบสวนทั้ง หนึ่งร้อยสิบสอง บริษัทเลยทีเดียวครับ
ค่ะคุณอุปกิตก็กล่าวอีกนะคะว่าบริษัทอัลลัวกรุ๊ปหรือว่า พี แอนด์ พี เนี่ยโอนเงินเข้าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแล้วก็ไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดไม่เกี่ยวข้องกับบริษัทนี้ค่ะไม่ได้เป็นกรรมการไม่ได้มีส่วนร่วมกิจกรรมอะไรกับบริษัททั้งสิ้นค่ะดังนั้นการที่มีคนมาปรักปรำเรื่องยาเสพติดจะขอดำเนินคดีจนถึงที่สุดค่ะวันนี้ก็เข้ามาให้ปากคำเพิ่มเติมจากนั้นทางอัยการจะนัดหมายเพื่อฟังคำสั่งคดีอีกครั้งค่ะเมื่อถามว่าการยื่นรายชื่อบริษัททั้ง หนึ่งร้อยสิบสอง แห่งเป็นการประวิงเวลาคดีของตัวเองหรือไม่นะคะนายอุปกิตก็ชี้แจงค่ะว่าไม่ต้องการประวิงเวลาอะไรค่ะเพราะไม่ว่าผลจะเป็นอย่างไรทางพนักงานสอบสวนก็จะต้องรวบรวมความผิดและความบริสุทธิ์ตัวเองไม่หวาดหวั่นกับการยื่นรายชื่อบริษัทอื่นค่ะเพราะเป็นรายชื่อที่ได้ไปคัดเอกสารมาจากศาลอย่างถูกต้องพร้อมทิ้งท้ายด้วยนะคะว่าในกรณีที่สารวัตรสืบสวนสน.พญาไท มีการเซ็นรับทราบทุกหน้า และยังมีการแปลผิด โดยตั้งใจที่จะทำให้ตัวเองเสียหาย จนศาลออกหมายจับได้ในคราวครั้งที่ต้องขอออกหมายเรียกก่อน และตามกระบวนการก็ผิดมาตลอดค่ะ ทางนี้ก็ยืนยันว่าจะฟ้องคนอื่นเพิ่มเติมแน่นอนค่ะ ในส่วนของคนที่ใส่ร้ายป้ายสีปรักปรำในเรื่องยาเสพติด แล้วก็ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงค่ะ
ครับเรียกว่าคดีนี้ก็ยังต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะฮะเพราะว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของรัฐบาลด้วยของพรรครัฐบาลด้วยนะครับซึ่งก็ต้องติดตามกันต่อไปครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่